สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ วงการโฆษณาได้เปลี่ยนโฉมอย่างกู่ไม่กลับเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเม็ดเงินของการใช้จ่ายทางด้านโฆษณาขณะนี้เนี่ยไหลเข้าไปใน online advertising นะครับ หรือว่าการลงโฆษณาอยู่ในบริษัท ไอ ที ต่างๆนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่า Google และ Facebook เนี่ยได้รายได้จากการโฆษณานะครับหนึ่งในห้าของการใช้จ่ายค่าโฆษณาทั้งหมดในโลกเลยทีเดียวนะครับ ในปีหนึ่งๆเนี่ยโลกมีการใช้จ่ายทางด้านโฆษณา ห้าแสนล้าน แต่ไหลเข้าไปใน Google และ Facebook ถึง หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ ตามมาอันดับ สาม ที่ได้รายได้โฆษณาออนไลน์มากก็คือ Comcast บริษัท Twitter และบริษัท Tencent ของจีนก็เป็น สอง บริษัทนะครับที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงในการได้รายได้โฆษณาจากออนไลน์ Advertising ครับ ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ